อ่า สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีเจ๊เหงียนครับ
จ้าสวัสดีจ้า
อ้าวพี่น้องมาแล้วมาแล้วคนรอทั้งประเทศพี่น้องคนถามหาหลาย แต่ว่าเวลาพอตรงกันตักเจีย ให้ต้องวดมาแล้วพี่น้องพากันเห็นไป ลืมไป <laughs> ตัวเลขแนวทางของเจ๊เหงียนพี่น้อง เพิ่นเขามาเขาล่างมา สามสี่งวดติดเด้อเด้อพี่น้องเด้อ เนาะมีให้เห็น อ่าจับคู่ให้ถือความ เลขติดเลขวิ่งจะเข้าตลอดพี่น้อง นะเอาสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาที่จะถึงนี่โค้งสุดท้ายมาฟังไปนำกันว่าเจเพิ่นจะ อ่ามอบตัวใดมาให้ เด้อเจฝันดีบ่
ฝันดีจ้ะ
ฮะ
จ้ะฝันดีอยู่
ฝันดี
จ้ะ
เอาโค้งสุดท้ายนี่เป็นเป็นจังไดมีตัวเลขตัวใดฝากตอน เอฟ ซี เพิ่น
กับ ฟันแปดคือเก่าละจ้ะล่ะ
ฮะ
วิ่งแปด
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหาตองหวดกันได้บาดโอ้ยห่างหายโดนหลายพี่น้องให้มาแต่แต่ตองหวดก็จะจำว่าอะไรกัน อ่าจักมีตัวไหนแน่บูแล้ว โอ้ ล่างวิ่งแปด
จ้ะ
เจ๊จับคู่ให้มาแปดศูนย์แปดสองแปดเจ็ดแปดเก้า
จ้ะ
ยังยืนยันตัวเก่าว่าเจ๊
ยืนยันด้วยจ้ะ
หรือว่ามีตัวใดเพิ่มเติมบ่คือเจ๊โค้งสุดท้ายเจ๊สิฟันตัวใดบ่มีตัวใดมีการเปลี่ยนแปลงบ่
แปด แปด แปดเก้ากลับหัวเป็นแปดหกจ้ะ
ฮะ เพิ่มเติมบ่
จ้ะ
โอ้ แต่ว่าก็วิ่งไปที่แปดล่าง
จ้ะ
แปดวิ่งล่างเด้อผู้ใดผู้ใดที่ถามหาเลขวิ่งของเจ๊เงี้ยเนี่ยพี่น้องเพิ่นเขาแทบทุกงวด ล่างพร้อม อ่าสามสี่งวดเข้ามาแล้ว งวดนี้หนีจากแปด บ่ถือเพิ่นบ่เจ๊
จ้ะต้องซื้อแปดต้องติดแปดจ้ะ
อ่า เอ่อ ต้องติด เลขแปดพี่น้อง หรือว่าสิเริ่มตั้งแปดศูนย์ฮอดแปดเก้าได้ก็ได้ อ่า แต่ว่าเพิ่มเติมก็คือแปดหกบ่เจ๊
จ้ะ
ห้าเก้ากลับหัวติ
จ้ะ
อืม เอาพี่น้อง โค้งสุดท้าย อ่าแปดหกเพิ่มเติม อ่าเน้นเฉพาะล่างด้วยนี่พี่น้องแต่ว่าพี่น้องอยากขึ้นบนน้ำก็ได้ อืม เนาะ แล้วก็ มีตัวได้เพิ่มเติมอีกเจ้ ฝันจังไดแล้วว่าพวกฝันให้ฟังแน่เป็นได้เป็นตัวบ่ ฮะ
ฝันฝันมัน มันบ่เป็นตัว ฝันว่าน้ำมันท่วม
หมดบ่เบิ่งข่าวหลายคนบอก
ท่วมบ้านนะจ้ะ
ฮะ น้ำท่วมไส
น้ำท่วมบ้านนี่ล่ะจ้ะ
บ้านเจ้บอก
จ้ะ
ว้าย มาสร้างว่าแต่ ฝันว่าน้ำท่วมบ้าน
จ้ะ น้ำน้ำมันท่วมหนทางมาแต่ว่าไอ้ หน้าบ้านมันบ่ท่วมจังซี้นะจ้ะ
ผมมันหลุดหนทาง
จ้ะน้ำน้ำมันท่วมมาก
อ่า
มันมันท่วมท่วมหมู่บ้านเขาเจ้าเบิด
ป้าโทษ
เหลือแต่บ้านเจ้าของน้ำบ่ท่วม แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งข้างนอกนั้นน้ำมันเป็นสีฟ้าคือจั่งทะเลเนี่ย
โอ้ อ่า
บัดนี้ไอ้ หมู่เขาเจ้าเอา ในฝันนั้น หมู่ที่ตายไปแล้วล่ะ
ครับ
เพิ่นเอาเด็กเอาลูกมาฝากไว้ว่าซั่น
เอาลูกเอาลูก
เอาลูกของไอ้หมู่แม่จ้ะ ผู้เพิ่นตายแล้วน่ะเพิ่นเอาลูกลูกน้อยมาฝาก
ลูกน้อย
จ้ะเด็กน้อย
โอ้เออเออ
เด็กน้อยมาฝากสองคน
ครับ อืม
ก็เลยว่าเอ้าคือเอาเด็กน้อยมา
ครับ
ให้ซั่นดอกเขาเจ้าเลยว่า น้ำมันท่วม
โอ้น้ำท่วมหมด บ้าน
จ้ะ
เหลือบ้านเจ้บ่ท่วม
จ้ะ
อ่า เขาเจ้า เลยเอาลูกน้อยมาฝากเจ้ไว้
จ้ะ
ความหมายนี่
เด็กน้อยเด็กน้อยมันก็เป็นหนึ่ง
อ่า อ่าน้ำกันหนึ่ง
จ้ะตีเป็นหนึ่งอยู่เด็กน้ำก็หนึ่ง
อ่า หนึ่งไงเหรอเจ้ <laughs> ฮะ
จักสิหนึ่งจักสิหนึ่งหยัง
โอ้
แต่ว่าหนูก็ซื้อบนหนึ่งหกจั่งซี้นะ
โอ้ เอาน้ำท่วมที่จะสี่บนหนึ่งหกกันมันใจไหน หนึ่ง บ้านเลขที่เจ้เท่าไหร่สั่นบ่คือมันบ่เกี่ยวกัน
บ้านเลขที่ เก้าห้าจ้ะ
ว้าย สั่นแล้ว
แต่แต่ว่ามัน
มันบ่จมน้ำมันบ่ท่วมบ้านหลังนี้บ่ท่วม
แม่นจ้ะน้ำมันบ่ท่วมมันบ่นี่
เออมันโอ้ยมันสิบ่ขึ้นบนบ่เนาะบ้านเลขที่บ้านนี้เนาะ เนาะ บ้านเลขที่เก้าสิบห้าบ้านอื่นเฮียนอื่นก็เจ้าท่วมหมด
จ้ะเฮียนอื่นท่วมเบิด
อ่าน้ำสี
จ้ะบ่มีหม้องอยู่
น้ำบ่แม่นน้ำขี้ตมบัดนี้น้ำสีฟ้าสีหยังไปซั่นติ
จ้ะน้ำสีฟ้างามคือหยังเป็นคือจั่งทะเลจั่งซี้
เออป้าโทษ เด็กน้อยสองคนนี่ก็ถือว่า จังได๋ล่ะเหรอ โบแต่ว่าบ่ได้เป็นตัวเลขแม่นบ่เจ้มีแต่ ฝันจังซั่น
จ้ะมีแต่ฝันจั่งซั้น
เอาสำหรับอ่า ชุดบนเจ้มีตัวใดแหน่
สูตรบนไอ้ สูตรคำนวณมาใหม่นี่มันก็ ใส่แปดแปดหกแม่นจ้ะ
ฮะ เอาบ่เป็นหยังคำนวณมาใหม่สามตัวบนได้ แปดแปดหก
จ้ะเพราะเพราะว่าอันนี้สูตรใหม่หัวแต่ได้มาเมื่อวานนึงจ้ะ
โอ้ ฮ้อนๆนี่ตัวนี้
จ้ะ ก็บ่ต้องก็บ่ทันซื้อหลายจังซี้นะ ลองลองเบิ่ง
เออ โอ้เพิ่งได้มากันเปิดงวดนี้เลยตัวนี้
จ้ะ
เปิดงวดนี้เลยพี่น้องงวดแรกสูตรมาใหม่ เอา ไปเอามาข้าเจ้าก็สิบ่คักอยู่บ่จังไปเอามา แปดแปดหกเนาะ
จ้ะ
เอาสามตัวได้พี่น้องแปดแปดหก อ่า แล้วจะมีตัวไหนอีกนะเจ๊
ไอ้ นี่ซ้ำนี่ล่ะจ้ะแปดแปดหกแปดแปดเก้าแบบ ตัวมันกลับหัว
แปดแปดหกจะลืมแปดแปดเก้าด้วย
จ้ะ
อ่าแล้วก็ ให้ต่อกว่านี่นักนับบ่สองหนึ่งหกนี่ แม่นบ่
จ้ะ
สองหนึ่งหก
สองวัดสองหนึ่งหกกับ สามสี่หก
อ่าสองหนึ่งหกสามสี่หกต่องวดพี่น้อง อ่า สองหนึ่งหก อ่าสามหนึ่งหก
จ้ะ
โอ้เฉพาะว่า เอาไว้อัดไว้แล้วหนึ่งหกนี่ อ่า เออ บนมีสามคู่นี่เนาะ
จ้ะ
เอาสำหรับบนมีแค่นี้นะพี่น้องเด้อแต่ว่าล่าง ติดแปด เน้นล่างเด้อพี่น้องเด้อ ล่างใครอยากวิ่งวิ่งแปดครับผมเพิ่นเจ้เพิ่นจีแม่น อ่าล่างมาหลายหลายวันแล้ว อ่ามีแปดอย่างนี้หลัง แปดศูนย์นะเจ้เนาะ
แปดศูนย์แปดสอง แปดเจ็ดแปดเก้า
แปดศูนย์ แปดสอง แปดเจ็ด แปดเก้า แล้วก็ แปดหกพร้อมเนาะ
จ้ะ
อ่าอย่าลืมแปดหกพี่น้อง อ่า อันนี้ก็ ก็คือโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ อ่า อืม ครบเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อครบแล้วชุดเต็มใครที่รอตัวเลขแนวทางของเจ๊เหียนครับผม ได้มาแล้วสรุปแล้ว แต่ว่าบนเจ๊ ลงทุนไว้ก็มักส่วนตัวก็คือหนึ่งหกบ่ หรือว่าจังไหน
ต้อง
ฮะ
มักเท่าไหร่นั่นล่ะจ้ะลงทุนไว้นั่นก็
มีตัวไหนเนี่ย
สามสี่หกกับหนึ่งหก
โอ้สามสี่หกติ
จ้ะ
โอ้สามสี่หกเป็นสามหนึ่งหกพี่น้องโอ้ผมเขียนผิด สามสี่หก โอ้ สามสามสี่หกได้พี่น้องเด้อ
จ้ะ
อืม
แต่ว่าเพิ่งซื้อมาใหม่มื้อนี้ก็ ซื้อตามสูตร
อ่า
ใหม่นี่ล่ะจ้ะแปดแปดหก
อ่าแปดแปดหกแปดแปดเก้าเนาะ
จ้ะ
คำนวณได้รอบเมืองเปิดเปิดงวดแรก เพิ่นว่าอาจจะใช้ได้บ่ สำหรับล่าง เจ๊มักส่วนตัวตัวไหน
ตัวล่างมัน แปดแปดเจ็ดเนาะจ้ะ
อืม
ที่เน้นไว้
เอา สี่สาม เจ็ด แปดเจ็ดเจ๊
จ้ะแปดเจ็ดเจ็ดแปด
แปดเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเพิ่นเน้นล่างแต่ว่าติดแปดได้ให้ดีที่สุดก็คือติดแปดพี่น้อง อ่าแต่ว่าส่วนตัวเพิ่น สิวงกลมให้ซื่อๆดอกพี่น้องให้เป็นแนวทาง เนาะ เพิ่นให้มาจังซี่กะ คุณเพิ่นหลายๆ เอา ตัวเลขแนวทางครับผมโค้งสุดท้าย อ่าแคปหน้าจอ นี่ประมาณ หนึ่งเดือนพี่น้องเด้อ เนาะ อ่ะก็ แปดแปดหก อ่าสองหนึ่งหก สามสี่หก แปดแปดเก้า
จ้ะ
นะแปดหกแปดเก้าความเนาะเจเนาะมันจะว่าบ่กลับหัวให้
จ้ะ
สำหรับล่างใครอยากวิ่งวิ่งแปดได้เพื่อนเด้อติดแปดไว้แต่ว่าเจ้าตัวเจเพิ่นมาแปดเจ็ดเจ็ดแปดนี่แหละไปกลับพร้อม ตาสุดเต็มเพิ่นนี่ล่ะแปดศูนย์แปดสองมันมีโอกาสมาได้วัตถุตัวเด้อพี่น้องเด้อเนาะทางช่องให้เป็นแนวทาง เนาะ เอาเตรียมแคปหน้าจอเอาพี่น้อง เอาขอบคุณเจหลายครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เอาครับผมสวัสดีครับ อ่าพี่น้อง ตามนั้นครับผมเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางเจ๊เหงียนครับรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้ออ่าขอให้แห้งๆปังๆครับผมเนาะอ่าช่องนี้แคปหน้าจอครับ